สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติงเช็คอินได้เปล่า
วันนี้ฉันขอร้องอีเตยมานั่งเป็นเพื่อน
บอกว่า
เพราะฉัน
มึงกูอยากดูกูอยากทำ
อยากดูอยากดูอยากทำอยากหวีดมาก แล้วรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นการทำ
อืม
React เอ็ม วี ครั้งแรกของ บี ไอ จ้าในช่องเรา
อ๋อเหรอ จริงปะเนี่ย
จริง เป็นครั้งการทำครั้งแรกเลย
รอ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 
ใช่ ครั้งแรก กับกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพ้องกับ บี ไอ ก็อาจจะมีแบบมี
พอดแคสต์เออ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 เมนเออเมน
อวยเมนแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่ React อะไรอย่างเงี้ย
อา
หรือ่ว่าก็มีที่ที่เขาไปกับไป feat กับบางเยดำอะไรเงี้ยที่เคยทำตอนนั้น แต่ว่าอันนี้แบบว่าเป็นซิงเกิลของเขาเลยเพราะว่าอยากทำมาเพื่อที่จะได้ซ้อมร้องก่อนไปคอนในวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้จ้ะ
อ๋อเออ อืม ใครไปได้เจอพี่เต้ยแน่นอน
ใครไปมาเจอกันนะคะทุกคน ไอดี
เออ
ทุกท่าน ใครไปก็มาเจอมาเม้ามอยกันได้
อุ๊ยวันนี้น่าจะใส่สีส้มนะ
เออ
หนุ่มเสื้อส้มในตำนานนะ
ฉันเขินมาก คอนเสิร์ตฉันตื่นฉันตื่นแต่ใช่ไหมเพลงนี้ก็ต้องมา ฉันเลยต้องซ้อมร้องก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตในวันเสาร์
เออ ถูกต้องแล้วรอบนี้ต้องตั้งสตินิดนึงเผื่อว่าคุณบีไอ
ต้องตั้งสตินิดนึง ฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วค่ะ
เผื่อว่าคุณบีไอเดินมาใกล้ๆเออจะต้องแบบทำให้ทัน
ฉันได้สวิตช์กล้องทันนะคะ เนาะกับเพลงที่ชื่อว่า Tasty จ้า
อ่า Tasty
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าฉันก็ตั้งแต่ปล่อยมาก็อดทนอดกลั้น
โอเค
เพื่อที่จะได้มารอดูวันนี้นะคะทุกคน
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
เรายังมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยว้าวหล่อมากเลยครับ
เสื้อมีแขนกุยกราย
เอออาจจะอาจจะมา
Running, running, give me everything you got. My ice cream truck, keep a line, run the block, it's tasty.
เออ
Then open up shop, it's tasty. You like an endless drop. Running, running, give me everything you got. My ice cream truck, keep a line, run the block, it's tasty. Then open up shop, it's tasty. You like an endless drop. Yeah, I can transform your him to a me.
เออ
티나는 너의 입꼬리에 실룩거림. 원하는 만큼 채워줄게 빈틈없이.
เฮ้ย
땀에 젖은 우린 이미 미끄럽지. Whoa, here's another hit coming off the bat. Look at that icon, how we live right here. Say my name when they ask what's the big idea. Yeah, your boyfriend's cool, but he ain't top tier, you know. You should know me, he a bum bum. Watch you clean up, plain, lean no crumb crumbs. I can be your one if you want one. And if you really, really, really want some, you better run it, run it, give me everything you got.
เออ
My ice cream truck, keep a line, run the block, it's tasty. Then open up shop, it's tasty. You like Air, let's drop. Run it, run it, give me everything you got.
เออ
My ice cream truck, keep a line round the block. It's tasty.
โอ้
Then open up shop, it's tasty. Let the air, let's drop. 천원 천원 위에서 지금 우린 높 아 기분은 빈 손 아마 너의 맛과 향기에 취해서
อู้ น้องน่ารักอ่ะ
สีรองเท้าจี๊ดมาก
머릿속 은 도파 민에 지 배됐어.
จริง
Yeah, now lick it, lick it up. Girl, you can get enough. Now walk into no candy shop, it's so delicious. Work it, let me see, huh? Flavor so vicious. Now shake it, now shake it faster for me, giddy up. Yeah, you should know me, here, bum bum.
เออ
Watch you clean and plain, lean
อา ทรง
I can be your one if you want one. And if you really, really, really want some, you better run it, run it, give me everything you got. My ice cream truck, keep a line round the block, it's tasty. Then open up shop, it's tasty. Let the air, let's drop. Run it, run it, give me everything you got.
นั่นนั่น
My ice cream truck, keep a line round the block, it's tasty. Then open up shop, it's tasty.
เฮ้ยน่ารักมากเลยเขา
Let the air, let's drop.
โอ้
โอ้โหย
มวนอ๋อยังมีแล้วเราบอกว่าทำไมสั้นจัง
โอ้ย
Exclusive Producer ว่า
บี ไอใช่ เขาขึ้นเครดิตหมดเลย
จริงน่ารักว้า
เฮ้ยจบไปแล้วครับ
ว รู้สึกเพลงสั้นละ
เออเพลงสั้นมากเพลงแบบว่าดูแป๊บเดียวแบบอุ้ยอยากดูต่อแล้วรู้สึกว่าเพลงสนุกมากเลยอ่ะเนาะ
สนุกมาก จริง จริงเพลงแบบมีมีมี groove ให้แบบขยับตัวแบบว่า
ขยับโยกโยก
เออเป็นแบบเพลงสนุกสนุกฟังสบายสบายแบบฟังได้เรื่อยๆอ่ะ
feel แบบ แบบเออมีความแบบเป็นฮิปฮอปแรปแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหน่วงมากมันจะมีจังหวะให้โยกโยกแล้วก็มีท่อนที่สามารถพอแบบว่าพอแบบเรางับงับตามได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเออ ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า คือ บี ไอ นี่เขาเป็นสายแบบทางแรปเปอร์หน่อยใช่ไหม่
ใช แรปเปอร์
เออเพลงเพลงแบบเออสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ vibe ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เนาะ จริงๆอะมันตั้งแต่แบบตั้งแต่ที่ตาม บี ไอ มาทุกคนนะโอ้ยเราเราจะได้เพลงหลากหลายสไตล์จากเขามากแบบแรปหนักๆโหดๆเพลงช้าซึ้งๆหวานๆ
อือฮะ อืม
dance สับๆหรือแบบว่า
ก็จะต้องบอกว่าได้ทุกแนว
เออเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำได้ทุกแนวเลยแล้วแล้วตั้งแต่ที่ติดตามมาก็คือเต้นแรงมาก
จริง
feel main dance หนึ่ง
จริ ง
feel main dance ที่แรปได้
จริงก็ก็คือใส่หนักอยู่นะเพลงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบยาวมากมายแต่คือเต้นสับ
จริง ไตเต้นสับมากจังหวะสั่นขาโยกหัวก็คือ
เต้นสับ จริง
เธอถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าฉันได้ตามอ่ะฉันค่าเก่าเก่าขึ้นเพราะว่าฉันจะจะฉันจะสั่นฉันจะสั่นขาอย่างนี้ไม่ได้
ปวดเข่า
เกาจะขึ้น
โอ้
เออแล้ว เอ็ม วี ก็คือน่ารักก็คือแบบไม่ต้องมีอะไรมากเน้น feel แบบเป็นเป็นแบบว่าไปถ่ายที่สถานที่หนึ่งแล้วก็แบบหมุนสลับสวิต่
ใช่ ใช
สวิต
เออ มีโซนนู้นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เป็นโซนนี้เออ แล้วก็เป็นเรื่องราวแบบแบบ Tasty แต่ว่าอาอาจจะไม่รู้หรอกว่าความหมายว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
Tasty running running อะไรสักอย่างได้ยินประมาณนี้
น่ารักน่ารักแล้วคือแบบว่า look แบบสบายๆอ่ะ
ใช่ แบบคือเหมือนกับแต่งตัวประมาณสักสองลุคแม้แต่ว่า
ใช่
น่ารักมากน่ารักมากแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมีความเป็นแบบ บี ไอ ดีอะแบบ
เนาะ
มีความแบบแต่งตัวแบบสไตล์ street rapper อะไรอย่างเงี้ย
street street rapper เท่ๆ cool ๆแต่ก็ยังมีความน่ารักอยู่อ่ะ
ใช่ อืม
เป็นเจ้าฮันบินของพวกเรานะคะเขาหล่อมากเธอตัวจริงเขาหล่อมาก
เขาหล่อมากเลยเนาะ เนาะ จริงเขาแบบดูตี๋แต่แบบไม่ได้ตี๋จ๋าคือไม่อธิบายเออเออเออนั่นแหละแบบนั้นน่ะ
เขามีความเป็นตี๋อินเตอร์ เนาะ
หล่อแล้วก็แบบเออ feel ตอนที่เต้นกับแบบแดนแดนเซอร์นะ
เออแล้วก็
ก็คือแบบเยอะๆคนเยอะๆน่ารักดีชอบ
เนาะแล้วก็มีแบบมีความขำๆแบบซีนเอาอาม่าอาจุมามาเต้นด้วยอาจุอาจุมาเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมาเต้นตรงกลาง เออน่ารักมากเลย
แล้วก็ชอบที่แบบเป็นมันมีแบบบรรยากาศของความเป็นเกาหลีที่แบบอยู่แบบชานเมืองชนบทอะไรเงี้ยเหมือนแบบไปกินที่แบบ
อ่ะ ใช่
feel แบบร้านอาหารในปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเออฉันอยากกินอะไรซุปข้างหน้าไปที่ประตูอะไรเงี้ย
เอออะไรแบบนั้น เออ <laughs> อะไรอะกิมจิอะไรแนวๆนั้น
เออน่ารักมากเลยเธอ
จริง
นั่นแหละค่ะก็
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงเนาะ
ที่คือแบบอย่างน้อยก็คือได้ทำประดับช่องไว้สักหนึ่งผลงานนะคะทุกคน
จริง
ประทับใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถือว่าน่ารักมากเลย
วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะคะคอนเสิร์ตวันเสาร์เจอกันแล้วก็จะได้ไป
โอ้
<coughs> ความสุขมันล้นความสุขมันแบบต้อง
สำลักเลยทีเดียวเชียว ออกมา
สำลักออกมา
ใช่
เจอกันนะคะทันแล้ว
ก็คือได้เจอกันกับพี่เต้ยแน่นอนเพราะว่าพี่เต้ยแบบว่า
ใช่
I love ฮันบินสุดุๆก็คือใครไปแล้วบังเอิญเจอพี่เต้ยอะไรอย่างงี้ก็เข้าไปทักทายได้นะจ๊ะ
ส ดๆนะคะ เจอกัน กรี๊ดแน่นอน
ไปกรี๊ดกับพี่เต้ยได้เลยไปเมาท์มอยได้เลยนะทุกคน
ใช่ ครับผมฝากไว้ด้วยจ้า
ได้ dance เพลงนี้ใน
แน่นอน
คอนเสิร์ตแน่นอนนะ Tasty เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ฮันบินแล้วก็นั่นแหละเนาะ
แน่นอน ไอดีทุกท่านนะคะ
ไอดีทุกท่านเลยก็หวังว่า
เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไป
ทุกคนจะไปปั่นๆวิวให้น้องกันเยอะๆเลยนะคะ
ปันวิวนะ ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย